เทศกาลสงกรานต์ถนนสีลม เป็นอีกหนึ่งภาพลักษณ์เทศกาลสงกรานต์ในกรุงเทพมหานครและประเทศไทย เนื่องจากเป็นย่านธุรกิจและแหล่งท่องเที่ยวใจกลางเมือง ที่มีนักท่องเที่ยวและประชาชนให้ความนิยมเข้ามาเล่นน้ำสงกรานต์เป็นจำนวนมากในทุกปี และในปีนี้กรุงเทพมหานครร่วมกับภาครัฐ ตำรวจนครบาล และผู้ประกอบการย่านสีลม เตรียมจัดงานสงกรานต์ถนนสีลมในช่วงวันที่ 12 ถึง 14 เมษายนนี้ ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา โดยกิจกรรมประกอบด้วยขบวนรถสรงน้ำพระพุทธรูป เพื่อความเป็นสิริมงคลในการเข้าสู่ปีใหม่ไทย ขบวนรถพระสงฆ์เจริญน้ำพระพุทธมนต์ ขบวนแห่นางสงกรานต์และรถบุพชาติ การรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ และการละเล่นแบบไทยๆ ซึ่งจุดเด่นของเทศกาลสงกรานต์ถนนสีลมในปีนี้ คืออุโมงค์รักยาวที่สุดในโลก ซึ่งเป็นอุโมงค์น้ำความยาว 80 เมตร บนถนนสีลม พร้อมทั้งจัดกิจกรรมการแสดงศิลปวัฒนธรรมบันเทิง บนเวทีตลอดทั้ง 3 วัน
ประเพณีสงกรานต์นะคะ เล่นสงกรานต์กันที่ถนนสีลมนะคะ ปีนี้ซึ่งเรามีไฮไลท์พิเศษอย่างที่บอกก็คือมีอุโมงค์รักสีลมนะคะ ซึ่งเป็นอุโมงค์น้ำยาว 80 เมตรนะคะ ที่จะเกิดขึ้นแห่งแรกที่นี่บนถนนสีลมนะคะ
ทั้งนี้จะมีการสร้างมิติใหม่ของเทศกาลสงกรานต์ถนนสีลมใน2ด้าน คือด้านวัฒนธรรมและด้านความปลอดภัย เพื่อคืนภาพลักษณ์ประเพณีสงกรานต์อันดีงาม มีความเรียบร้อย และสนุกสนานอย่างปลอดภัย โดยเน้นหลัก4 ป คือปลอดภัย ปลอดแอลกอฮอล์ ปลอดโป๊ และปลอดแป้ง เนื่องจากสงกรานต์ในปีที่ผ่านมา มีความไม่เรียบร้อยและความไม่เหมาะสม เผยแพร่ออกไป ส่งผลให้เกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อประเพณีสงกรานต์และความปลอดภัยของประชาชน ซึ่งสาเหตุมาจากการขาดการจัดการและขาดมาตรการควบคุมที่ดี
เราจะมีการใช้กองอำนวยการร่วมนะครับ มีกองอำนวยการร่วมทุกภาคส่วน ทหารตำรวจอาสาสมัครพยาบาลรถดับเพลิง จะมาบริการและที่ทุกจุดในงาน จะมีจุดสกัดย่อยนะครับ ให้ในการช่วยเหลือในการป้องกันเหตุทุกจุดครับ และจะบังคับใช้กฎหมาย ทุกกฎหมายครับ ที่จะทำให้บุคคลที่มาก่อความวุ่นวายก่อ ความไม่สงบสุขให้กับบริเวณถนนสีลมครับ
ในส่วนของการจัดระเบียบทางเท้าบริเวณถนนสีลม จะมีการกวดขันและทำการค้าบนทางเท้า เพื่อป้องกันการนำพื้นที่ไปหาประโยชน์ โดยขัดต่อกฎหมาย ซึ่งจะให้ผู้ที่ประสงค์ทำการค้ามาลงทะเบียนกับสำนักงานเขตบางรัก ภายในวันที่ 1 และ 2 เมษายนนี้ โดยมีแผงค้ารองรับ 200 แผง โดยหากมีผู้ค้าจำนวนมาก ก็จะจับฉลากต่อไป นอกจากนี้ยังวางมาตรการเข้มงวด ไม่ให้จำหน่ายสุราและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดไม่อนุญาตให้เล่นและขายแป้ง เพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดภัยที่ล่อแหลม และอุบัติเหตุจากการเมาสุรา